ตามไปดูการแก้ปัญหาเรื่องดินเป็นกรดเป็นสนิมที่อำเภอด่านซ้ายอยุธยา
สวัสดีค่ะทุกคนมะเหมี่ยวจุฑาลักษณ์ค่ะ วันนี้วันที่ สี่ เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มะเหมี่ยวอยู่ที่ตำบลปลายกลัด อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้มาหว่านปุ๋ยรอบแรกนะคะ ซึ่งอายุข้าวได้ สิบเจ็ด วันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผสมแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยก หนึ่งกระสอบ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผสมกับปุ๋ยเคมี สิบ กิโลค่ะ นี่ค่ะ หว่านแล้วนะคะ แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกของเราค่ะ ดินที่เป็นกรดเป็นด่างนะคะ ดินแน่นดินตึง ใบหยกของเราจะไปช่วยปรับสภาพดินทำให้เป็นกลางนะคะ เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ในดินของเรานะคะ เมื่อเราปลูกพืชชนิดใดก็ตาม พืชก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ และให้ผลผลิตสูง ช่วยในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ